สีชมพูไปไหนแล้ว
วันนี้ของมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แกะดู เป็น มันคือ ไม้ชงชา ค่ะ ค่ะ เรียกครูผู้ชายเหรอคะครูแชมป์
ครับ ครับ สอนวิชาอะไรครับ
นี่คือไม้ไผ่ชงชาเช่นสะเช่นสะเช่นชะเช่นชะ
ครับ อ๋อนึกว่าใจสอนวิชาอะไร
นะคะหนึ่งอันได้มาแล้วนะคะ ต่อไปอันต่อไปคืออันนี้คือ
Happy Birthday Card
Happy Birthday Card นะคะเป็นการ์ดวันเกิดเอาไว้เวลา
จากจีนสองอันนี้จากจีนเลย
จากจีนเลยเหรอ ของมาจากจีน น่ารักเนาะ มันการ์ดวันเกิด
เล็กกระทัดรัดดี
พอดีพอดีเลย ต่อไปกองนั้นคือ ครีมกันแดดทำไมมาเร็วจังอะเพิ่งสั่งไปเนี่ย
มีของแถมด้วย
ครีมกันแดด แล้วก็ได้อะไรมาเป็นของแถม อินอะไรอะอินนิฟี่เหรออินนิฟี่ green tea seed serum เป็นซีรั่มชาเขียว นี่ ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก กล่องนี้คืออะไร
น่าจะเป็นหนังควาย
ฮะ หนังควาย มันคืออะไรหนังควาย
เข็มขัด
อ๋อแล้วไม่ส่งไปที่นู่นเหรอ
คงไม่เป็นการทรมานสัตว์นะ
เข็มขัดนะคะเป็นเข็มขัดหนังใช่ปะ
เอ๊ะใช่ป่ะ ไม่ใช่แฮะ
อ้าว
อ๋อเป็นกล้องหน้ารถ
กล้องหน้ารถมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ติดกล้องหน้ารถกันแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่คือกล้องหน้ารถนะคะอะไรต้องแกะดูซิมาครบหรือเปล่า
ไม่มีเมมเดี๋ยวไปซื้อเมมเพิ่ม
เดี๋ยวพอดีแหละเดี๋ยวไปบิ๊กซี ได้มาแล้วนะคะกล้องหน้ารถ แทนแทนแทน มาเป็นกล้องถ่ายรูปมาเลยมาเป็นกล้องดิจิตอลมาเลย
ดูดีเหมือนกัน
ทำไมถึงเลือกอันเนี้ย
ปกติกล้องหน้ารถจะไม่ค่อยมียี่ห้ออันนี้มันมียี่ห้อมีรับประกันหน่อย
ยี่ห้ออะไรอะ Anytech อะไรนี่หรอ
ใช่แล้ว
ดีเหรอยี่ห้อเนี้ย เออแล้วกล้องวงจรปิดมีเสียงวะ
มีเสียง
และอันนี้มีเสียงปะ
มีเสียง
มีขาตั้งมาให้ด้วย เดี๋ยวต้องลองเอาไปใช้ดูอะ แล้วทำไมไม่สั่งซื้อเมมมาเลยล่ะทีเดียว
กลัวมาไม่ทัน ขาสั้นไปหน่อยแฮะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันตั้งนานแล้วใช่ปะล่ะ อุปกรณ์ครบเปล่า
ครบครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดกล้องหน้ารถกันนะคะ
สายที่เสียกับที่จุดบุหรี่
ไปซื้อเมมกันเดี๋ยวเราไปซื้อเมมก่อน
ไม่รู้ใช้ดีไหม
เหมือนกล้องถ่ายรูปเลยนะ
ก็ดูดีเหมือนกันนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อเมมกันยี่ห้อนี้ Anytech ไม่รู้ใช้ดีหรือเปล่านะ Full HD นะ
ครับ ขนมชั้น ได้ครับ
มาจากประเทศจีนนะคะสินค้าผลิตที่ประเทศจีนนะ โอเคค่ะไป ได้ของมาแล้วอันนี้ได้มาหลายอย่าง โอเคอันนี้เป็นการ์ดวันเกิดอันนี้เป็นเซนฉานะคะไว้ตี ชาเขียวโอเค